Hi สวัสดีจ้าทุกคน สงกรานต์วันนี้ติดเวรจ้า ไม่มีอะไรทำนะจ๊ะวันนี้มาเข้าเวรนะคะ มารักษาความปลอดภัยนะคะ ของตึกก็มาเข้าเวรนะทุกคนก็มาปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมนะจ๊ะ แต่ว่าตอนบ่ายไม่รู้ว่าจะมีคนเล่นสงกรานต์หรือเปล่าแล้ววันนี้มอไซค์มาด้วยไม่รู้กลับไปจะเปียกไหมแต่ว่าทางบ้านนะคะก็คือไปทำบุญกันอะไรเงี้ยก็จะไปทำบุญมากกว่าไม่ ได้เล่นนานสงกรานต์อย่างเงี้ยมานานมากแล้ว ยิ่งโตอีกไม่เล่น <laughs> ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมถ้าเป็นเหมือนกันคอมเมนต์ใต้ล่างได้นะเรารอดู2จังหวัดนะคะว่า2จังหวัดเขาสงกรานต์เป็นยังไงนะทุกคนแต่ว่าประเด็นหลักของเราก็คือ สงกรานต์ปีนี้เข้าเวรจ้า
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเม
Day with me วันนี้วันที่ 12 นะคะ ทุกวันค่ะทุกคนวันนี้เราตื่นนอนใช่ไหม เราก็ไปทำกับข้าวใส่บาตรมาแล้ว เราจะไปอาบน้ำกัน ค่ะทุกคน นะสภาพ กับข้าวของเรานะคะวันนี้มี2เมนูก็คือไข่พะโล้กับผัดมะเขือยาวเมนูตามมีตามเกิดนะคะ ขณะนี้เวลา ตี 5:40 นาทีเดี๋ยวเราจะไปรอใส่บาตรกันนะคะขออภัยในความตาดำด้วย เริ่มสว่างแล้วทุกคน ดูบรรยากาศตอนสว่างแล้วนะครับ ดอกลีลาวดีออกดอกเยอะมาก อันนั้นไปบ้านคุณป้านะคะ ซุ้มเฟื่องฟ้าทุกวันอาทิตย์เลย ก็มีตลาดนัดนะคะ เข้ามาแล้วจ้า นะคะเรามาทำขนมจีนน้ำยานะคะมีน้ำยากะทิแล้วก็น้ำยาป่านะ วิธีทำไม่บอก นี่นะจ๊ะส่วนผสมเราก็จะมีพริกแกงเผ็ดนะคะกระชายตำให้เข้ากันพอเราตำแล้วเราก็ใส่เนื้อปลาทูน่าในน้ำแร่ลงไปนะคะทุกคนแล้วก็ตำให้เข้ากันอีกค่ะตำให้มันแหลกเป็นเนื้อน้ำยาเราจะได้ฟูๆพอเราตำเข้าที่แล้วนะคะเราก็เอากะทิหัวกะทิไปตั้งเห็นไหมให้มันแตกมันนะทุกคนแตกมันเสร็จเราก็ใส่เครื่องแกงลงไปผัดสักครู่หนึ่ง ให้หอมพอเราผัดเสร็จเราก็จะใส่หางกะทิลงไปแล้วก็ปรุงรสตามชอบ เช่นผงนัวเกลือน้ำตาลแค่3อย่างค่ะทุกคนอร่อยเลยชิมรสเอารสตามใจชอบเลยแล้วก็ใส่ลูกชิ้นปลา และจบท้ายเราเหลือหัวกะทิไว้หน่อยเราก็เติมหัวกะทิลงไปก็คือดีมากข้นคือส่วนนี้ก็เป็นน้ำยาป่านะจ๊ะ พอเราทำเสร็จแล้วเราก็จะไปเรียกคนอื่นมากินกันนะคะทุกคน เอานะคะนี่ก็คือ ใส่ผักโรย ไข่ใส่ที่หลังก็ใส่ ทำไมอ่ะมีคนแย่งด้วย นี่มันไข่ต้มที่เราลวกไม่สุกวันเช้านะคะ ใส่ลงไป
เรากินยาอะไรเลือกเอา
ใช่ใครจะกินอะไรก็เลือกเอาแต่เราจะกินน้ำพริกโหข้นคักอะบอกเลย
กินยา
บอกเลยพ่อแซ่บ เผ็ด สามมื้อตักมื้อแล้วไม่เห็นเลย น้ำตาน้ำยาเดี๋ยวเราจะมากินให้ดูนะทุกคนเดี๋ยวไปดูน้ำยาป่ากันเนาะนี่ฮะน้ำยาป่า
อะไรอ่ะ ไม่ได้สั่งกันนี่ นู่นต้องถามคนซื้อ โอ้โหแค่ถูกใส่บาตรลุกเลย
น้ำ
กินอะไรยาป่ายากะทิ
ทำเองอร่อยใช่ไหมกินอิ่มแล้วเราก็มานั่งเล่นหน้าบ้านให้ลมมันพัดนะแต่ถามว่ากาญจนบุรีอากาศร้อนไหม
มีวันนี้นะคะ เราจะมาทำกับข้าวกัน ไปทำบุญแล้วก็ไปบังสกุลปู่ย่ากันจ้า
เสร็จแล้วนะคะแต่งหน้าแต่งตัวสวยละบ๊ายบายค่ะทุกคนเตรียมพร้อมขนาดนี้เวลากี่โมงก็ไม่รู้ไม่ได้ดู ไปวัดได้เจอกันที่วัดจ้ะ
อันนี้ก็จะทำบุญนะคะ ติดผ้าป่า เราก็จะมาใส่บาตรพระกัน กลับไปกิจวัตรของทุกปีร้านลูกชิ้นค่ะ ของอร่อย ลูกชิ้นน่ากินมากเลยอ่ะ ไหมเกลียดใจปะ อร่อยอร่อยมากจริง เอาไม้มาเลย อากาศข้างบนนะคะ คนเยอะมาก นะคะ เนี่ยค่ะเรากำลังเดินไป อันนี้คือสำนักงานมูลนิธิวัดนะคะ อันนี้ถึงแล้วทุกคน ถึงแล้วคนสวยคนรอของเรา
นี่นะคะหลังจากทำบุญให้ปู่กับย่าเสร็จแล้วก็เหลือไปเจอคุณตาท่านหนึ่งนะคะ อายุเกือบจะ100 ปีแล้ว แต่ยังเก็บขวดของเก่าหารายได้ เสริมอยู่เลย
คุณตาไม่ยอมให้ช่วยจับไม่ยอมให้ช่วย
แล้วแกก็ไม่ให้ช่วยนะแกจะเข็นเอง แกจะไปเอง จะขับรถไปส่งแกแกก็ไม่ยอมไป
เราจะไปดูที่สวัสดกันค่ะ
อันนี้คุณอาเขาก็ช่วยคุณตาเข็นนะคะ หลังจากนั้นก็ซื้อน้ำซื้อนมให้คุณตาแล้วก็
ว่าอาขับรถไปส่งตา
พาคุณตาไปนั่งพักในร่มก่อนนะคะ
อันนี้ รอยพุทธบาทไม้ฝั่งมุกนะคะมา แม่สิพาไปดู รอย
ประวัติของ รอยพระพุทธบาท ไม้ประดับมุกนะคะ อันนี้ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระแท่นดงรังนะคะ มาเป็น100 ปีแล้วค่ะทุกคน เก่าแก่มาก ถูกล็อกแล้วก็ถูกประดิษฐานอยู่ที่นี่นะคะ เป็นสุดยอด ที่ตกแต่งใหม่ล่าสุดวัดพระแท่นดงรังเพื่อจะมีงานวัดประจำปีไป
และนี่จ้าวัด ข้างในก็จะเป็นวิหารพระแท่นนะคะ ประดิษฐาน พระแท่นบรรทมที่ซึ่งเป็นที่นอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละ และอันนี้จะเป็นพระอุโบสถ ด้านข้างพระอุโบสถและด้านในพระอุโบสถนะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านของวัดนะคะวัดพระแท่นดงรัง ซึ่งด้านในประดิษฐานหลวงพ่อพระพุทธมงคลหรือหลวงพ่อโต แล้วก็จะมีสิ่งของเป็นสิ่งของพื้นบ้านของ สมัยก่อนเนาะแล้วก็นี่จะเป็นป้ายและที่เราจะมองต่อไปนี้ที่เราจะมองเห็นไกลๆก็คือจะเป็น บันไดนาคเจ็ดเศียรหรือทางขึ้นเขาถวายพระเพลิงนะคะ บันไดนาคเจ็ดเศียรจะมีทั้งหมด109ขั้นนี่บันไดอันนี้คือเขาถวายพระเพลิงแล้วก็ข้างบนจะมีรอยพระพุทธบาทจำลองค่ะและนี่เราก็พาเที่ยวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็เป็น One Day with me ของเราในวันนี้ แล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
นี่เพิ่งตื่นวันที่3ยังทำกับข้าวแต่ไม่รู้จะมีคลิปไหมไม่ได้ไปไหนด้วยข้างบนก็ไม่ได้ทำนะ เมนูวันนี้กระดูกอ่อนทอดแต่ ตอนนี้ของแม่ค้านะคะวันอาทิตย์แม่ค้ากันแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดเดี๋ยวทำงานบ้านซักผ้าให้เสร็จก่อนแล้วค่อยตามไปนะ วันนี้เราก็จะเดินไปตลาด กันนะคะทุกคนเราจะไปที่ตลาด แล้วเราก็มาถึงร้าน
ตอนมาอย่างหง ตอนกลับ เดินจ้ะ สีส้มๆนู่นพูนบ่ นั่นบ้านข่อยเองข่อยกำลังสิเดินกลับบ้านเด้อ เอาละ เขียน คือแดดเลย
และนี่นะคะคือต้นมะม่วงบ้านเราเอง สุกและสุกปักตะกร้อก็มี และเราก็ลงไปเก็บมานะคะ สุกกำลังกินเลย ดีมาก หวานกรอบเขียวเสวยเนาะ
เราจะไปไหนกันคะ ไปที่ไหนก็ได้ตามใจ วันเดย์ทริปนอนอยู่บ้าน
นี่เราจะไป แถว
จะได้เครื่องดื่ม100ต่อ1แก้ว100 บาทต่อ1แก้ว บรรยากาศภายนอกนะคะ ดูที่ให้ถ่ายรูปเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่จำหน่ายของ กุญแจกระเป๋าตุ๊กตา เดี๋ยวของญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ และนี่เป็นเครื่องดื่มและอาหารที่เราสั่งมานะคะ รสชาติใช้ได้เลยค่ะ ดีเลย เราไปดูบรรยากาศรอบๆร้านกัน ที่ถ่ายรูป บรรยากาศตรงนี้นะคะ ทุกคนรู้เปล่าว่าตรงนี้มองเห็นอะไรนี่เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูวัดถ้ำเสือทุกคน มาถึงได้ถึง2 นาทีมาเลยนี่ค่ะวัดถ้ำเสือที่ข้างหลังนะคะ จะพาไปเดินชมกัน ที่ถ่ายรูปเยอะมากเลย ใครมาเที่ยวอย่าลืมแวะมานะคะโฮมิเอโดะพาร์คนะคะ บรรยากาศดีอยู่ค่ะทุกคน มีบ่อปลาคาร์ฟด้วย เดินไปนะคะข้างหลัง นี่เป็นห้องน้ำค่ะ นี่บรรยากาศร่มรื่นมากทุกคน นี่บรรยากาศด้านหลังนะทุกคนดู ก็จะมีคนนั่งเดินข้างเลยนะสะพานแดงญี่ปุ่น วันนี้วิธีวันนี้นะคะวันนี้เรามาคาเฟ่กันแล้วเดี๋ยว เราจะไปช้อปปิ้งที่ ห้างเอ๊ะห้างไหนเราจะไปช้อปปิ้งกันที่ ทุกคนบรรยากาศดีมากดู
มีคนนั่งเยอะมากค่ะทุกคนแต่ว่าถ้าเรามาเย็นกว่านี้หน่อยอะคือ
และหลังจากเราเที่ยวเสร็จเราก็มารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่กันนะคะ นี่ มากมาย <laughs> อย่าโฟกัสที่สำเนียงบ้านเรานะ
และหลังจากนั้นเราก็ ไป กินข้าวด้วยกัน
วันอาทิตย์วันสุดท้าย นอนจ้ะ มีเมนูก๋วยเตี๋ยว
จากที่เรากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเราก็นอนยาวเลยจ้ะ รอไปเที่ยวสงกรานต์ตอนเย็นเนาะ
พลุกเล่นสงกรานต์ ของกินโดยรอบนะคะทั้งสองฝั่งน่ารักมากดูพี่สาวทั้งสองนะ ไม่ค่อยเลยไม่ค่อย ติ๊กติ๊ก และนี่จะเป็นบรรยากาศก่อนเข้างานของพวกเรานะคะ เราจะมากินหมูกระทะร้านเพลินหมูกระทะนะชุดละ199 บาท นะคะที่งานสงกรานต์ Festival กาญจนบุรีนะคะ ที่จัดขึ้นเกาะรัตนการหรือท่าน้ำหน้าเมืองบ้านเราจ้านี่ก็คือภาพบรรยากาศสวยๆเก๋ๆเปียกๆปอนๆนะคะเพราะว่าน้ำมาไม่พักเลย เก็บภาพบรรยากาศการเที่ยวสงกรานต์วันสุดท้ายของเรามาฝากกันนะคะ นี่จ้า ขณะนี้เวลาเที่ยงคืน55เราเดินทางกลับจากคอนเสิร์ต งานสงกรานต์ สงกรานต์เมืองกาญ Festival นะคะสภาพหลังจากที่เราไปเที่ยวสงกรานต์มาเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาหาอะไรกินที่ตลาดโต้รุ่งกาญจนบุรีนะคะ หลังจากที่เรากินเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็แยกย้ายกลับบ้านนอน
ก็เชลีขอเป็นตัวแทน หาทำไปกับเรานะคะ เป็นตัวแทนพี่หนุ่มพี่สิงห์นะคะ แล้วก็เป็นคำอวยพรของเชอรี่ด้วยนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ ทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ความทุกข์ขอให้จางหายไปเลยนะคะ สุขกายสบายใจนะคะร่ำรวยเงินทองแล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่หวังไว้เลยค่ะ
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลง